สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมจะมาสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาก่อนหวยออกให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้ติดตามเบิ่งตัวเลขเบิ่งแนวทางกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับลาวครับผม งวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขของเซียนป่าตาลหรือบ่าวแหลมเองกะเข้าเต็มๆเด้อพี่น้องครับ สำหรับงวดนี้กะอย่าลืมมาพิจารณากันเบิ่งเนาะพี่น้อง ครับ เปิด ครับพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมาครับผม วันจันทร์ครับ เลขออกครับผม ครับ 6671 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขล่างออก 66 ครับ ครับ งวดนี้พี่น้อง FC กะครับ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนป่าตาลครับผม ครับ ขออนุญาตเนาะครับเนาะ แนะนำพี่น้อง FC ครับ สำหรับตัวเลขของเซียนป่าตาลครับพี่น้อง วิ่ง เลขวิ่งครับผม เด่น 5 รอง 6 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขเด่นๆ จับคู่ครับผม เด่นสุดๆ ก็มี 58 59 ครับผม ตัวรองเด่นก็จะมี 57 เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวรองก็จะมี 67 68 69 77 78 79 ครับพี่น้อง ครับ อย่าลืมครับผม เอาไปเป็นตัวหลักตัวอย่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอประทานอภัยพี่น้องครับ ทั้งอีกช่องของก้าวพารวยมองบ่เห็นตัวเลข ครับ ได้เห็นกันชัดๆ เนาะครับเนาะ มาเบิ่งเนาะครับเนาะ จะสรุปตัวเลขให้เบิ่งครับผม
แสดงว่าตัว ครับ ข่อยวิเคราะห์มาตัวนี้นี่ ถือว่า
มื้อนี้มาวิเคราะห์อยู่กับครูบาอาจารย์เด้อครับพี่น้อง อาศัยครูบาอาจารย์เด้ เพราะวิเคราะห์ผู้เดียว หาเลขชนเลขเด่น แต่ว่าจะเอาตัวนี้นี่มีโอกาสขึ้นบนนะพี่น้อง เลขชุดนี้ครับผม มีโอกาสขึ้นบน ครับ อันนี้คือเลขชุดของเซียนป่าตาลทั้งหมดพี่น้องครับ ชุดที่ตัวเลขต่ำๆ นี่มีโอกาสจะลงล่างเนาะครับเนาะ ครับ ก็คือชุดต่ำสุดอยู่นี่ก็จะมีครับผม มีสองชุดครับ ชุด 5 กับชุด 6 นะครับเนาะ ครับ ชุด 5 จะมี 17 18 19 27 28 29 37 38 39 ครับ 12 13 14 22 23 24 32 33 34 ครับ สองชุดนี้มีโอกาสครับ มีโอกาสที่เป็นเลขล่างครับผม เบิ่งหลายก็ลายตาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ครับ สำหรับพ่อแต้มครับพี่น้องครับ พ่อแต้มงวดนี้เนาะ เด่น 8 รอง 9 ครับผม ครับ พ่อแต้มเด่น 8 รอง 9 พ่อแต้มกะตัวเด่นมี 28 38 48 พี่น้องต้องระวังชุดนี้จะลงล่างเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชุดของพ่อแต้มเนี่ยเวลาซื้อล่างเนาะพี่น้อง หรือว่าไปเสี่ยงโชคตัวล่างกะอย่าลืมครับผม ตรงๆ ไปเลยพี่น้องครับ ตรงๆ ไปเลย แต่เวลากลับขึ้นบนพี่น้องกลับไว้แน่ครับผม ครับ ก็คือ 27 เนาะพี่น้องเนาะ 37 47 29 39 49 ครับผม เด่นๆ กะพิจารณากันเบิ่งครับ เดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งอีก
เด่นล่างของพ่อแต้มเนี่ยที่เด่นมี8เป็น82 82 84
แม่นครับ 82ครับผม 83 84ฮะบ่มีเห็นบ่ผม
83บ่มี แม่น
ครับ
อันนี้บ่มี
โอ้ในสูตรของครูบาอาจารย์บ่มีครับผม
อันนี้บ่มีถ้าตัดออกมามีเด่นออกมามี 82กับ 84
ครับ เด่นเพิ่นจะมี 2ตัวพี่น้องลองพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ82 84ครับเดี๋ยวจะเขียนลงให้เบิ่งอันนี้สำหรับหลวงพี่เอนะครับเนาะที่เพิ่นเคยเข้า3ตัวเต็มๆอยู่แล้ว2งวดติดๆกันครับผมงวดที่ผ่านมาหลุดนะพี่น้องแต่ว่าครับ งวดก่อนนั่นเข้า3ตัวด้วยกันครับผมครับ งวด835นะพี่น้องเข้า3ตัวครับงวดนี้เลยบ่พลาดที่เดี๋ยวไม่พี่น้อง FC นะครับเนาะได้ติดตามเบิ่งตัวเลขเพิ่นคือวิ่ง2ครับผมครับเด่น2รอง9ครับผมตัวเน้นของเพิ่นมี49 52 42มีเพียง3หางพี่น้องเลขเพิ่นนะครับพิจารณากันอันนี้ตัวกลับมันซื่อๆครับสำหรับตัวกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็มี58 85 59อันนี้ บ่าวแหลมเขียนผิดพี่น้องมันเป็น95 <laughs> มันเพี้ยนแต่9119เรียงไรสายอยู่ครับขอประทานอภัยนะครับ ครับผมสำหรับเลข3ตัวเพิ่นก็มี5 4 9 4 2 5อย่าลืมเด้อพี่น้องเอาไปพิจารณากันให้ได้ครับผมสำหรับเลข3ตัวครับ อันนี้คือเซียนนาดีนะครับเนาะผมจะเอามาตั้งแต่ครับผมสำนักที่เขาเด้อพี่น้องก็คือครับผมอันนี้เพิ่นเด่น7รอง6นะครับเนาะครับของเซียนนาดีจะมี6 1 8 1 6 8 3 7 7 7 8 4 7ครับผมตัวระว่างเพิ่นมี6 3 2 7 6 7ครับพี่น้องของเซียนนาดีอ่ะเอา2 3 4สำนักนี่แหละมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้อง ของอาจารย์ตัวใดที่มัน เป็นตัวเด่นนั่นเลยเด้อผม
คันว่าจังซั่นคือตัวนี้ชุดนี้
ครับ เป็น
2459
2 4 5 9เลข4ตัวนะผมเนาะ
แม่น
ครับเอาลงก่อนหมู่เลยพี่น้อง ครับสำหรับตัวเลขนะครับเนาะสรุปครับผมลาวพัฒนาครับ สรุป ลาวพัฒนา ขออนุญาตอุ้ยมือนี้ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะเอาคำบทแต่ว่ากับผู้โชคหมานกับเบิ่งท่านอยู่ดอกครับผม ครับสรุปลาวพัฒนา งวดประจำวัน พุธที่5 กรกฎาคม 66ครับผม เสียงละครเด้อพี่น้องโวยวายอยู่นะ บ่แม่นเสียงอีหยังบ่แม่นของจริงดอก <laughs> เสียงละคร ครับขออนุญาตเอาตัวเลขเซียนปลาตานขึ้นเพราะว่า มันสิมี 57 58 59 67 68 69 77 78 79
ฮัลโหล
ครับผม เอาขึ้นมาไว้เป็นหลักให้พี่น้องครับผม ครับสำหรับตัวเด่นนะครับเนาะของเซียนปลาตาลเด่นไว้ให้อยู่แล้วคือหลักห้าครับ อ่ะเอาไปเบิดเลยครับหลักห้าเนี่ยที่ติดห้าสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะครับวิ่งสิมี5กับ6ครับ5กับ6นี่ก็มันยังได้กับมาอยู่แล้วพี่น้องตัวหนึ่งครับงวดว่างหันครับสำหรับสูตรนี้ก็คือ0กับ1เนาะพี่น้องกับมา1ครับเดี๋ยวจะหาหลายๆสำนักมาวิ่งมาชนกัน
คันเป็นก็ได้อันนี้ชนกันอยู่ห้า
แม่นบ่ครับเลขวิ่งแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นตัวนี้ชนกันอยู่ห้า
เลขวิ่งของอาจารย์เพิ่นชนที่5
ชนกันอยู่ห้าแต่ว่าแห้งเว้าอีหลีเด้อ
ครับ 5
คันแห้งคือแห้งนี่
4บ่ผม
แม่นแห้งสี่
แห้ง4
ถึงได้ว่าจับออกมาเป็นตัวสี่ตัวนี้
โอ้แห้ง4แสดงว่าเลขลูกพี่เอนี่เพิ่นให้มา4ตัวนี่มันมีโอกาสได้ตัวนี้
นี่ ตัวใดของเพิ่น
ผมมันสิมีเลข3ตัวเพิ่นสิมี
5
3ตัวลูกพี่เอสิมี5
49
4 9
กับ425
4 2 5ครับพี่น้องห้ามพลาดเด้อครับผม
ใกล้เคียงกันเลยนี่
กับตัวเลขแนวทางแล้วครับเนาะครับ
แต่ว่าคันย้านมันก็คิดอยู่เดี๋ยวนี้ว่า
3ตัว3 4ตัวเมื่อกี้มีตัวใดแน่ผม
อืม
4 2 5 9
แม่น
4 2 5 9ครับสำหรับเลขจริงๆนี่เลขนี่ถึงจะหลายตัวพี่น้องมันบ่ได้ใส่เงินหลายครับผมเฮาซื้อรางสมมุติเนาะครับเนาะกรณีพี่น้องครับผมไปเสี่ยงโชคครับผมกับเลขรางบ่ต้องกลับพี่น้องครับเอาราง1 2 3 9ตัวแนวหมดเลยพี่น้องครับ10 บาท5 บาทก็พิจารณากันเอาครับผมครับเวลากลับขึ้นบนแค่กลับตัวครับกลับตัวทุกตัวเลยให้กลับหมดครับผมแล้วก็ซื้อเลขบนเนาะพี่น้องครับมันจะประหยัดพี่น้องลงอีกครับผมครับหมดบ่หลายครับตัวเลขครับผมที่มีชนเนาะพี่น้องของเซียนนาดีครับผมกับเซียนปลาตาลเซียนนาดีมีตัวใดชนเซียนปลาตาลอยู่นี่มี78 78 ชนครับผม 47 บ่มี 57 บ่มี 68 68 ชน 81 บ่มี เลขวิ่ง ชน ของเซียนนาดีเด่นมาเลข 7 ของอาจารย์ซีนะครับเนาะ
อือฮึ
อาจารย์ซีชนครับ เอาไว้ เอาลงไว้ มีสำนักชนอยู่ 7 7 เฉพาะ 6 6 นี่มา 2 5 นี่บ่ทันมี 5 โอ้ย 5 ก็เซียนป่าตาลเนาะ 1 ติ๊กไว้ก่อน 6 นี่ 2 อันนี้ของลาวพัฒนาอาจารย์เอ 2 กับ 9 2 กับ 9 เอามาหมดเลย อันนี้ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเด้อพี่น้อง ของพ่อแต้มเลขวิ่งเพิ่นนี่ 8 กับ 9 ครับผม ขออนุญาตเขียนลงข้างล่างเลยนะครับ 8 8 พ่อแต้ม 9 ชนสองสำนักแล้ว ครับผม
มีคือกัน
อันนั้นมีหยังครับ
นี่ก็เลขกันมาก็เป็น8กับ9คือกัน
8 กับ 9 กันมาผม ครับ ขออนุญาตเพิ่มขึ้นอีก หาตัวเด่นๆ ให้พี่น้อง สำหรับจากนาทีละ 10 แล้วครับพี่น้อง FC สำหรับการสรุปเนาะครับเนาะ ตัวเลขแนวทางครับผม ครับ สำหรับ 52 นี่เป็นตัวเลขที่โดดเด่นครับผม หลายสำนักก็เลยดึงมาเด้อพี่น้อง ครับผม สำหรับ 3 ตัวนี้ครับผม เป็นของอาจารย์ที่ผมมาอยู่นำเพิ่นตอนนี้ครับผม จะมี 42 44 48 พี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับเนาะ ครับ สำหรับเลขชุดนี้จะเป็นเลขชุดของเซียนป่าตาลครับผม ครับ เอามาเป็นหลักครับพี่น้อง เพราะว่ามันเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ตัวเลขที่หลายสำนักมาชนก็สิมี ครับผม สิมี 68 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเวลาเป็นไปได้เนาะพี่น้อง ก็เอาหมดทุกตัวเลยล่ะครับ เฮ็ดแบบเซียนป่าตาลบอกหรือบ่าวแหลมบอกเนาะพี่น้อง ก็คือครับ ล่างตรงๆ เลย บนกลับทุกตัวครับผม ครับ พี่น้องจะได้โชคหมานกันเนาะครับเนาะ คือถ้าเข้าพี่น้องก็หมานอยู่แล้วครับ ขึ้นบนเป็นจั่งใดตัวเลขก็จะกลับทันทีพี่น้อง แต่ถ้าลงล่างตรงๆ เลยครับ แต่ว่าคันสมมุติหลุดกว่าหน้าเข้าคือเก่าครับผม คือตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ เลขคำนวณเฮาบ่รู้ดอกครับผมว่าครับมันจะเข้าหรือมันจะหลุดครับพี่น้อง แต่ว่าโดยสถิติครับผมมันก็เข้ามาทุกงวดครับ ก็ฝากพี่น้องพิจารณากันเบิ่งครับ สำหรับเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะครับ เลขวิ่งเด่นๆ เลยครับผม สิแม่นเลข 2 เนาะพี่น้องครับ 2 นี่มาแฮงครับผม ครับ 7 กับ 6 กับ 8 นี่ซ้ำกันครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบตัวใดเนาะครับเนาะ ก็พิจารณากันเบิ่งครับผม แต่ของเซียนป่าตาลเด่น 5 รอง 6 ครับผม เด่น 5 รอง 6 ที่เป็นตัวเลขของเซียนป่าตาลเลยครับ แต่ว่าเลขวิ่งงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อพี่น้องครับ ก็พิจารณากันเบิ่งครับ ตัวมันเข้าก็บ่ดึงมาครับงวดนี้เลยเอาสูตรที่มันเข้ามาเนาะพี่น้อง5กับ6ครับผม ครับสำหรับเลข 3 ตัวก็ฝากเอาไว้ด้วยพี่น้อง4ตัวก็ฝากเอาไว้ครับผมครับเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วอย่าลืมครับผมเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันเบิ่งนะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพาจากพี่น้องไปก่อนเจอกันหลังหวยลาวพัฒนาออกอีกเชิญหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม